ร.10พระราชทานครัวโอ้ยตั้งแต่วันแรกแล้วในหลวงเราไม่เคยพลาด ทีอย่างเงี้ยพรรคส้ม ไม่พูดเลยเฮีย <laughs> ที่อย่างเงี้ยไม่พูดเลยสถาบันกษัตริย์ไง ตั้งแต่วันแรกพระราชทานครัวหลวง บนเขาภูมะเขือก็พระราชทานครัวหลวงทำไมพวกมึงไม่พูดพวกมึงแม่งเกิดมาเพื่อชิงชังทหารเกิดมาเพื่อชิงชังสถาบันหรือเปล่าวะ กูถามตรงๆเลยมึง ถ้ามึงชิงชังนะมึงไปอยู่ที่อื่นเลยกำลังใจให้กันแล้วกันแล้วฝากคุณอนุทินเรื่องนึงนะ ฝากคุณอนุทินเรื่องนึงอย่าเสลอแปะทำตัวเหมือนตอนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะอุ้ยไม่มีอะไรหรอกอุ้ยไข้หวัดปอไข้หวัดกระจอกแม่งตายกันเป็นร้อยเลยเฮีย ผมหวังว่าบทเรียนครั้งที่คุณเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขวันนั้นวันนี้คุณจะปรับปรุงใหม่แล้วคุณเป็นคนที่ต้องตัดสินใจคุณเป็นนายกรัฐมนตรี งบกลางนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับ งบกลางต่างๆไอ้เหี้ยเงินคนละครึ่งไม่ต้องแจกแม่งหรอกเย็ดแม่เอาไปช่วยคนพวกนี้ก่อน ถ้าเงินมันไม่พอเลื่อนไปไม่ใช่ไม่แจกนะแจกเพราะกูยังไม่ได้เลยไอ้สัตว์ลืม อย่าเสือกฟังตรงนี้นะอนุทิน คือเลื่อนออกไปก่อน เอางบประมาณตรงนี้ไปช่วยประชาชนและนี่กูฝากบอกอีกเรื่องหนึ่งนะ ไอ้พวกผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งหลายเนี่ยไอ้สัตว์อย่านั่งแต่ในห้องแอร์นะเย็ดแม่อย่างคราวที่แล้วเห็นป่ะ เห็นไหมคราวที่แล้วเนี่ยลูกกระสุนหล่นใส่บ้านน่ะไอ้สัตว์แม่งจ่ายค่าซ่อม5 บาท พ่องตายเหี้ยบ้านก็พังทั้งหลังมึงประเมินคุยอะไรของมึงอะ5 บาท ฝากไอ้พวกอบตเนี่ย นะครับเย็ดแม่มึง หัดไปดูบ้านเรือนเขาเสียหายบ้างไอ้เหี้ย เย็ดแม่ตอนซื้อเสียงแม่งซื้อได้สัตว์ตอนทำงานช่วยเหลือประชาชนแม่ง5 บาท10 บาท ไอ้ส้นตีน จริงไหมพี่น้อง ไอ้เหี้ยกูเห็นนะไอ้เขมรยิงใส่บ้านเรือนประชาชนแม่งบางบ้านก็ได้2,000 บาท 5,000 บาทมีอยู่หลังหนึ่งแม่งได้อยู่เท่าไหร่20 บาท โอ้จริงๆถ้ากูมีนะไม้สามหน้านี่กูฟาดแม่งแล้วไอ้เหี้ย มันทุเรศอะไอ้สัตว์บ้านเราเนี่ยนะครับพี่อ้ำนะครับขอบคุณมากสำหรับสติกเกอร์นะจริงไหมพี่พันนิติอะไรเนี่ยนะฮะ แดกกันยับเลยใช่ไหมเย็ดแม่ไอ้พวกข้าราชการหัวควยพวกไอ้หน่วยราชการส้นตีนพวกเนี้ย มึงเวลามึงไปประเมินเขานี่มึงไม่อายตัวเองเลยเหรอไอ้เหี้ย มึงไม่เคยอายตัวเองเลยนะเย็ดแม่บ้านก็พังขนาดนั้น20ไอ้สัตว์ไม่ได้มายืมตังค์ ฝากท่านอนุทินไว้หนึ่งนะฝากถึงผู้ว่าราชการจังหวัดอย่าให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเย็ดแม่ภาษีเก็บเต็มมาถึงเวลาให้เขาเป็นไง5 บาท10 บาทสลึง50เดี๋ยวกูดูถังแก๊สก่อนไอ้เหี้ย นะครับพี่เมย์หวัดดีนะจริงนะครับพี่บุญนาทีอะไรเนี่ยหวัดดีนะฮะ ปวกตัวกินนะฮะจริงไหมครับพี่58ตอง8นะครับ ฝากเอาไว้นิดนึงเรื่องอะไรที่มันมีความจำเป็นเร่งด่วนนะถ้าท่านเรียงลำดับตามสถานการณ์ไม่เป็นท่านก็ลาออกไปเอาคุณสุภจีมาเป็นนายกนะไปเอาคุณสุภจีมาเป็นนายกตัวคุณไม่ต้องมาเป็นหรอก แล้วจำเอาไว้บทเรียนนั้นนะเฮียเป้าดีนะฮะจำบทเรียนนั้นไว้ให้ดี อย่าเสลอสละอย่าเสลอนะครับอย่าทะลึ่งตึงตังไม่รู้เรื่องแล้วก็เที่ยวพูดเรื่อยเปื่อยนะครับขอบคุณนะครับน้องอั๋นนะฮะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับสติกเกอร์นะครับ มาให้กูบ่อยกูก็ไม่ค่อยได้ไปให้เลย <laughs> เหี้ยกูก็อายตัวเองเหมือนกัน นะครับ นะ พี่เจมินายสวัสดีนะครับร.10พระราชทานครัวโอ้ยตั้งแต่วันแรกแล้วในหลวงเราไม่เคยพลาด ทีอย่างเงี้ยพรรคส้ม ไม่พูดเลยไอ้เหี้ย <laughs> ทีอย่างเงี้ยไม่พูดเลยสถาบันกษัตริย์ไง ตั้งแต่วันแรกพระราชทานครัวหลวง บนเขาภูมะเขือก็พระราชทานครัวหลวงทำไมพวกมึงไม่พูดพวกมึงแม่งเกิดมาเพื่อชิงชังทหารเกิดมาเพื่อชิงชังสถาบันหรือเปล่าวะ กูถามตรงๆเลยมึง ถ้ามึงชิงชังนะมึงไปอยู่ที่อื่นเลย จริง นะกูไม่ได้รังเกียจพรรคมึงนะเพราะพรรคมึงไม่ผิด แต่คนที่แม่งอยู่ในพรรคเนี่ยไอ้พวกเหี้ยเนี่ยผิด แม่งชิงชังเขาชิบหายเลยไอ้เหี้ยไอ้พวกอะไรอะไอ้เรียกเขาเรียกอะไรนะ ซอกกร่อนบ่อนทำลายอะนะครับ ก็ว่ากันไปนะอันนี้กูก็ฝากท่านอนุทินไว้กันแล้วกัน ส่วนเรื่องต่อมานี่เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่ ไอ้ฮุนเซนนี่วันนี้ฮุนเซนสติแตกเลยนะ คุณจำได้ไหม ที่มันมีข่าวออกมาในเขมรน่ะ บอกว่าพลเอกเตียบันตกฮอดับจำได้ไหม ไอ้เฮียแล้วคนระดับพลเอกเตียบันมีลูกชายเป็นรัฐมนตรีกลาโหม นะฮะ มีลูกชายเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอแชร์แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ อย่าบอกว่าค้างนะไอ้ออกไม่ค้าง นะครับ นั่นน่ะ คนระดับพลเอกเตียบันคนระดับพลเอก เตียเซฮาเหี้ยแม่งโดนเฟซบุ๊กเขมรของคนเขมรซึ่งใครก็ไม่รู้ ไปโพสต์ รูป คือถ้ากูเป็นพลเอกเตเซียเฮฮาฮาเนี่ยนะ ถ้าพ่อกูโดนแขวนรูปชาอะไรชาตะมรณะนะกูโกรธชิบหายเลยอ่ะ กูจะต้องล่าตัวเลยและรัฐบาลไอ้เหี้ยคนด่าฮุนเซนมันยังเป็นไง มันยังไปตามล่าตัวถึงหน้าบ้านเลยชิบหายนี่แม่งระดับเนี่ยระดับเพื่อนซีเลยนะเนี่ย ระดับเพื่อนซีของใครครับ ฮุนเซน ลูกชายเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พ่อแม่งถูกขึ้นป้ายชาตะมรณะไอ้เหี้ยแล้วบอกว่าฮอตกแล้วแม่งมีหลักฐานเป็นภาพฮอตกหมดเลยนะ แต่เชื่อไหม ข่าวนี้ไอ้ฮุนเซนไม่มีพูดถึง เตเซียฮานี่นั่งเงียบกิ๊บ เตียบันก็นั่งเหงาอยู่ในบ้านไม่กล้าขึ้นฮอเลยทีนี้ต่อไปนี้จะเดินทางไปไหนมาไหนจะขึ้นรถลงเรือจะไปเหนือร่องใต้นี่กูว่าปั่นจักรยานแล้วล่ะอย่างเงี้ยปลอดภัยสุด แต่กลับไม่มีใครคิดจะตามเรื่องนี้ไม่มีใครคิดที่จะดำเนินคดีกับไอ้คนที่โพสต์ตรงนี้นี่คือในส่วนของเขมรนะ ผมมองว่ามันแปลก นั่นมันคือการส่งสัญญาณของฮุนเซนหรือเปล่าเพราะว่าคนที่คิดทรยศหักหลังฮุนเซนเนี่ยอย่างอดีตผบ.ตำรวจเขมรก็นั่งฮอตกมาคนหนึ่งแล้ว อีกคนหนึ่งก่อนหน้านั้นก็อุบัติเหตุทางรถยนต์ เชี่ยตายกันบ่อยอ่ะ ทำไมถึงต้องหนีสไลดึกก็ต้องหนี หินบุญเฮียงก็ต้องหนี มึงไม่หนีมึงก็ตายแบบไอ้พวกนี้ จริงไหมยังไงมึงก็ต้องหนี ฉะนั้นคุณสังเกตเนี่ยพอหลังจากมีข่าวนี้เกิดขึ้นเนี่ย สองพ่อลูกตระกูลเตียนี่เงียบกริบเหมือนกันเนี่ยรูดซิปปาก ต้องไม่พูดถ้าพูดเดี๋ยวตาย แล้วตอนนี้กำลังทหารในมือก็ไม่มี ตอนนี้กำลังทหารในมือก็ไม่มีเป็นแค่รองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมคอยผ่านหนังสือพูดง่ายๆว่าตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมของพลเอกเตเซเฮฮาฮาเนี่ยเป็นแค่ไปรษณีย์ให้กับนายฮุนมาเน็ตเท่านั้น เฮ้ยไปประชุมดิ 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 ไปประชุมเสร็จตัดสินใจไม่ได้อีก ต้องเซฮัลโหลประเดี๋ยวประออนโกนประไร จะเกษียณอังโกนประกูระเบิด อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องถามกันอีกว่าตกลงจะเอายังไงคุยกันไม่จบ ตกลงกันไม่ได้ นี่คือสิ่งที่นายฮุนเซนประกาศศักดาว่าใครขวางกูตาย ไอเตียบันมึงเป็นเพื่อนกูก็จริงแต่ถ้ามึงขวางทางกูก็อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้